ถ้าตอนนี้ยังไม่มีความสุข ตอนหน้าก็จะไม่มีความสุข ถ้าปัจจุบันยังไม่มีความสุข อนาคตก็ไม่มีความสุข เพราะว่าอารมณ์ในปัจจุบันดึงดูดอารมณ์ในอนาคต อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีซึ่งเป็นคนไทยที่สำเร็จในระดับโลก ได้บอกเอาไว้ว่า อารมณ์เท่ากับอนาคต นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ดีณปัจจุบันณตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ เราก็ย่อมดึงดูดนำพาแต่สิ่งดีๆ สถานการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ไม่ดี การตัดสินใจก็จะไม่ดี ความคิดก็จะไม่ดี การพูดจาก็จะใช้ถ้อยคำที่ไม่ดี นั่นจึงเป็นเหตุให้เราได้พบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีหรือเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าอารมณ์ของเราเป็นปัจจัยหนึ่งเดียวที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือมีความทุกข์ก็ได้ แล้วทำไมเราจึงไม่เลือกเอาอารมณ์ที่มีความสุขซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอให้อนาคตมีสิ่งต่างๆตามที่เราต้องการก่อน ชิงมีความสุข Happy Now ในปัจจุบันนี้เราก็จะรู้สึกดีได้ทันที และเมื่อนั้นเราย่อมเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ และผู้คนที่น่ารัก โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ